สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยนะครับ คลิปนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่ถิรวัดบ้านจิกนะครับ พระอรหันต์เมืองอุดรธานีนะครับ สายพระอาจารย์มั่นนะครับศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับอ่านี่ สภาพสวยนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ระลึกมหาเจดีย์นะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อนั่งเต็มองค์หลังเจดีย์ต่อโค้ดด้านหน้านะครับ สวยเดิมนะครับ สายอุดรธานีนะเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งเกจิพระอรหันต์สายพระอาจารย์มั่นนะครับ ทันหลวงพ่อนะครับออกปี สี่สิบสอง นะครับ ด้านหน้านี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ เราดูรายละเอียดนะ สวยเดิมเลยนะครับ หลวงปู่ถิรวัดบ้านจิก นิ้วมือแบบนี้เห็นไหมเห็นเล็บเลยนะครับ คมมากๆฐาน นะครับ เป็นเส้นคมๆโค้ดตอกเลขห้านะครับ เลขห้าไทย พื้นเหรียญนี้ตึงเลยนะครับ เรียบแล้วก็ตึง นะครับ นี่ เดิมๆนะ แท้ทันหลวงพ่อผมแบ่ง สองร้อยสามสิบ นะครับ ราคารวมส่งนะครับ หลัง เจ ดี นะครับ สองสามศูนย์ รวมส่ง ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ หลวงปู่ถิรวัดบ้านจิกนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่ทวด หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นะครับหลวงปู่ทวดของหลวงพ่อคูณออกวัดใหม่อัมพรปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ปลุกเสกพิธีเสาห้าเนื้อทองแดงลมดำสวยเดิมนะครับ สุดยอดพระนิรันตรายเมืองไทยนะครับ เราเป็นของหลวงพ่อคูณปลุกเสกด้วยนะครับ นี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะนะครับปลุกเสกพิธีเสาห้าที่วัดใหม่อัมพรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผมแบ่ง สองร้อยหกสิบ บาทรวมส่งนะครับ เสมาหลวงปู่ทวดนะของหลวงพ่อคูณนะครับ สภาพสวยนะครับ ลาภผลคูณทวีนี่ สวยๆเดิมๆนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ ราคารวมส่งนะ สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ นี่แล้วก็มีเรือมีองค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็นพระเครื่องกรุงเทพนะครับ พระธรรมคณาภรณ์นะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ หลังวิววัดอรุณราชวรารามนะครับ เนื้อทองแดงลมดำ องค์นี้แบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเราดูผิวพรรณนะครับ รายละเอียดการแกะพิมพ์แบบนี้นะนะครับ วัดอรุณนะครับ เผื่อใครรู้จักนะนะครับ แบ่งแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ นี่หลังวิววัดอรุณสวยงามนะ ลายเส้นพุทธศิลป์ นะครับ เจดี แบบนี้นะเห็นไหม เดิมๆคมๆนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ องค์นี้หลวงพ่อเส่งวัดบางนานะครับ น่าจะปีสองกว่านะนะครับ เหรียญกลมกระไหลทอง องค์นี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ หลวงพ่อเส่งวัดบางนานะครับกระไหลทอง สภาพน่ารักหลังยันนะครับ ไม่มีปีพศกำกับนะครับแต่น่าจะทันหลวงพ่ออยู่แหละนะครับน่าจะปีสองกว่านะครับแบ่งแค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะนะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อโตนะครับวัดสมอบุญคงรุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำปีหนึ่งหก นะครับองค์นี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับหลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับวัดสมอบุญคงเดิมๆแบบนี้นะนะครับ สองห้าหนึ่งหกอายุพระห้าสิบสองปีนะครับพระเครื่องนครนายกเหรียญดีปีลึกนครนายกเลยนะครับ ราคาไม่แพงราคาเบาๆนะครับ แบ่งแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ออกในงานผูกพันธสีมานะวัดสมอบุญคงนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ แล้วก็มี พระเครื่องอุตรดิตถ์นะครับองค์นี้สวยเดิมนะครับพระพุทธนิรันตรายนะครับวัดม่อนธาตุนะครับหลังพระธาตุแบบนี้นะนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ องค์นี้สวยเดิมนะครับสวยเดิมเลยเลี่ยมพร้อมใช้นะครับพระเครื่องจังหวัดอุตรดิตถ์ด้านหน้าเป็นพิมพ์พระพุทธนิรันตรายนะครับเนื้อทองแดงเดิมๆสวยๆนะครับนี่เขาเลี่ยมเก็บรักษานะก็ได้องค์พระสภาพสวยสมบูรณ์ผิวเดิม นะครับฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยคมๆเลย พระพุทธนิรันตรายนะครับ อ่านี่ สวยเดิม ผิวเดิมๆเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้เปิดไว้ สองร้อยห้าสิบนะครับพระเครื่องอุตรดิตถ์นะครับด้านหลังเป็นม่อนธาตุ เราดูพระธาตุลายเส้นแบบเนี้ยนะครับ สวยๆเดิมๆปีสามสิบอายุพระสามสิบแปดปีนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับพระพุทธนิรันตรายสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยลงพระแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ